รอน
ชาลอต
ชาลอต เอก คาวาตีคาหรือเปล่า
เก่งมาก
ข่าวร้าย ที่วิดเบอร์
วิลเบอร์
วิลเบอร์ได้รับรู้คือมันจะถูกฆ่าตอนคริสต์มาส มันเสียใจมาก เพราะไม่อยากตาย ชาลอต รับปากว่า ช่วย เข้ารุ่งขึ้นชาลอตซักใยคำว่าหมูวิเศษ ทำให้ทุกคนตื่นเต้นมาก เมื่อข่าวแพร่ออกไปจากโรงนา เช้ารุ่ง
คอกหมูลูกคอกหมู คอกหมู เออ ตรงนี้ตรงนี้ เออ คอกหมู
คอกหมู ของลุง โฮเมอร์ กลายเป็นศูนย์แห่ง
ศูนย์กลาง
ศูนย์กลางแห่งความสนใจ แทนการช่วยชีวิต วิสเบอร์
วิลเบอร์
วิลเบอร์ ของชาลอต
ชาลอต
ชาลอตได้ผล ชาลอตประชุมสัตว์
ทุกตัวในโรงนา
ในโรงนาช่วยกันคิดคำสำหรับ วิเบอ
วิลเบอร์
ร์
เทมเปิลตัน
เทมเปิลตันได้รับหน้าที่ให้ไปหาคำมาจาก เศษกระดาษดังนั้นวันต่อมาทุกคนจึงได้เห็นใยแมงมุมมีคำว่าหมู ผู้ก้าวกา
หมูผู้ห้าวหาญ
ลุงโฮเมอร์ จึงคิด จะส่ง
วิลเบอร์
เข้า
เข้า
เข้าประกวด
ใน งานประจำปี
เก่งมาก
งานประจำปีเริ่มขึ้น ลุงโฮเมอร์ พาวิเบอ
วิลเบอร์
ร์ ไป ประกวด โดยมีชาลอนและ
เทมเปิลตัน
เทมเปิลตันร่วมเดินทางไป ด้วย ชาลอน
ชาลอต
ชาลอต ว่าง ไข้บนเพดาน กรุงของ
วิลเบอร์
และ ชักใยครั้งสุดท้าย ของชีวิต เป็นคำว่าอ่อนโยนทำให้ วิสเบอร์ ได้ รางวัลพิเศษ จากการประกวดครั้งนี้ ขณะที่ทุกคนกำลังกลับบ้าน ชาลอตก็
บอกกับวิลเบอร์ว่า
ว่า เบอร์ว่ามัน
วิลเบอร์ ได้รางวัลลูกตรงนี้ เออ วิลเบอร์
วิลเบอร์เสียใจมาก ชาลอตปลอบใจ แล้วบอกให้วิลเบอร์ใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคุ้มค่า วิลเบอร์ใช้เทมเปิลตันนำถุงไข่ของชาลอนลงมาให้ โดยให้สัญญาว่าจะให้เทมเปิลตันเลือกกินอาหารก่อนต้น วิลเบอร์อมถุงไข่ไว้ที่ปลายลิ้น
เก่งมากแล้วครับ เมื่อถึงบ้าน
เมื่อถึงบ้านตลอดฤดูหนาว มันดูแลถุงไข่อย่างดี จนกระทั่งถุงไข่แตกออกมามีลูกแมงมุมคลานเต็มไปหมด มันรักลูกๆหลานๆของซาลอนทุกตัว แต่ไม่มีตัวใดเลยที่จะเสมอเหมือนซาลอตได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด วิลเบอร์ไม่เคยลืมเพื่อนแสนดีที่ชื่อซาลอนเลย